ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวีช่วงนี้ก็ จะเป็นการเดินทางกลับนะครับ บรรยากาศ อยู่บนเขานะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นศูนย์อาหารของ เขานะครับศูนย์อาหารแล้วก็บริการห้องน้ำ ก็พา เดินเที่ยวชม ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อน่าจะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับฝั่งนั้น เป็นที่ขายของนะครับ ที่ระลึกนะครับพวกเสื้อผ้า อ่ะเจอกันที่ น้ำตกวังใหญ่นะครับสถานีต่อไป ว่าจะลงไปหา อะไรกิน ด้านล่างนะครับฝั่งนี้น่าจะไม่ไหวร้านค้ามีไม่เยอะ นี่ครับ อาคารอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ มอไซค์ก็เยอะครับ
ห้าห้าห้าสำเนาถูกต้อง
เหนื่อย สถานที่จอดรถก็จะฝั่งโน้นครับ เมื่อก่อน ในถนนนี้เขาไม่ให้จอดนะให้ขึ้นมาจอดด้านบน แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ด้านล่างเนาะ โอเคครับไว้เจอกัน คลิปหน้าก็แล้วกันนะ ที่ สถานีต่อไปก็คือ น้ำตกวังใหญ่นะครับ สำหรับทริป เที่ยวผาหมออีแดงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอสวัสดีครับ